ต้นนี้เป็นต้นที่มีปัญหา ใบเล็กหงิกงอคอสั้น ยอดอ่อนแตกมาก็สั้น จะเช็คค่า pH ดูว่า pH เท่าไหร่ ยอดอ่อนมาก็จะเล็กๆ เป็นต้นที่มีปัญหา แล้วก็เชื้อราก็ลงด้วย นี่จะลองเช็คค่า pH ดูว่า ค่า pH เท่าไหร่ เมื่อเดือนที่แล้วเราไปปรับค่า pH ดูได้ สี่จุดห้า ถือว่าค่อนข้างเป็นกรด เราก็เลยปรับสภาพดิน ใส่โดโลไมต์ใส่ยิปซัมเพื่อปรับสภาพดิน ค่า pH อยู่ในค่าที่ต้องการแล้ว แต่ต้นเขายังไม่ฟื้น ตอนนี้ค่า pH ได้ หกจุดห้า อ่าเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวจะพรวนดิน เดี๋ยวจะมาพรวนดินแล้วก็ขยายหลุม นี่ลองติดตามดู ตอนนี้ค่า pH เขาก็โอเคอยู่ เหลือ หก หกจุดสี่ ถึง หกจุดห้า เป็นอยู่ในค่าที่ต้องการ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีก เดือนหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้จะขยายหลุม ขยายหลุมให้เขาก่อน แล้วก็จะพรวนดินขยายหลุม แล้วก็ใส่พวก อินทรีย์วัตถุ วิธีขยายหลุม เราจะเอาพวกเศษฟาง เอาเศษฟางมาใส่ข้างๆหลุม ใส่บริเวณรอบๆหลุม แล้วก็ เอาดินมาทับ ใส่เศษฟาง ใส่ไปเลยโรยข้างๆหลุม พอเราใส่ ข้างๆหลุมเสร็จแล้ว เราก็ ขุดดินมาขยายมาทับ ทับเศษฟางที่เราคุมไว้ ก็คือว่า ให้ดิน ไม่แน่น แล้วก็เศษฟางมันจะย่อยกลายเป็นปุ๋ย ทำให้ดินมันโพง ทำให้ดินไม่แน่น แล้วก็รากเขา ทำให้รากเขาเดินสะดวก แล้วก็มาหาอาหาร แล้วก็มาเจอพวกเศษฟางที่มันย่อยสลายเป็นปุ๋ย ทำให้ รากเขาออกมาไว เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาดินมาใส่ สับดินข้างๆแล้วก็โกยมาใส่ตรงหลุมเพื่อขยายหลุม ที่ หลังจากที่เราพรวนดินแล้วเดี๋ยวเราเอาจอบโกยโกยขึ้นทำเป็นโคนหลุม หลังจากที่เราทำ ขยายหลุมแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ ต่อไปก็จะใส่ปุ๋ยคอก รอบๆข้างที่เรา ขยายหลุมที่เราพรวนดินเมื่อกี้ แล้วจากนั้นก็ใช้ฟางคลุม ต่อไปเราจะเอาปุ๋ยคอกมาโรยรอบๆข้าง เราจะทำประมาณนี้ เราเอาปุ๋ยคอกโรยรอบๆข้าง หมักรอเลย หลังจากนั้นเราใช้ฟางคลุม ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ นี้เราจะเอาฟางมาคลุมกันความชื้นไว้ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าหนาวกลางวันแดดจะร้อนมาก จะทำให้ ควบคุมความชุ่มชื้นให้อยู่ได้นาน ถ้าเราไม่คุมมันจะแห้งไวมาก และอีกอย่างหนึ่งความชื้นทำให้จุลินทรีย์ทำงาน ทำให้ดินเราปรับสภาพดินที่ดีขึ้น คลุมฟางไม่ต้องคลุมถึงโคนให้เหลือห่างจากโคนประมาณคืบหนึ่งนะครับ นอกนั้นเราก็รดน้ำปกติ โอเคครับ จากสวนเกษตรคนรักอิสระครับ